สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาทำปุ๋ยหมักใส่ พืชผักเนาะมัน มันเบิดเฮาก็จะเฮ็ดนี่ มูลไก่มูลวัวเนาะใส่ปนกันเนาะ ถังหนึ่ง เอาเฮ็ดสำหรับไว้ใส่ ไว้ไว้เนาะ วันนี้ก็ มีเปลือกไข่นี่เปลือกไข่ที่เราตำมันมุนๆ แล้วก็มีห้ำ ห้ำ แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็จัง หดน้ำ มัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เดี๋ยวคลุกเข้าให้เข้ากันก่อน ถ้าไปหดโลดมันมันสิคลุกยากเนาะเราต้อง คลุกให้มันเข้ากันดีก่อน เฮ็ดไว้ใส่ส่วนพุ่นน่ะ ปุ๋ยดีมีฮอดบงโก <laughs> บงโกเป็นตัวย่อยสลายให้ อะไรมันขวดเข้าบ่ได้ฮะก็ใส่มือนี่แหละ ใส่มือคุกคุกคุกให้มันเข้ากัน เนี่ยมันเข้ากันดีแล้วบัดนี้ เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ใส่เองบ่ได้ยากพี่น้อง เนี่ยเข้ากันแล้วเฮากะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะนี่ เฮ็ดเองใส่เอง เนาะ ใส่บัวเนาะ ใส่เบิดเลย หามาคน เอาก็คนคนมานี่ คนมันเข้ากัน คนแรกก็เอามาหดปุ๋ยเฮานี่แหละ อ่ะมันมันสิเปียกโพดเฮาก็ เบิ่งว่ามันพอดีปั้นหมากเนาะ หด คลุกเบิ่งก่อนแล้วจัง จังหดอีกคันมันบ่ทันอันนั้นบ่ทันได้หมาด ใส่อีกเพราะว่ามันบ่หมาก เขาจะไปใส่เพื่อเทื่อเดียวเด้อพี่น้องมันสิเอาขึ้นบ่ได้ <laughs> ต้องค่อยๆใส่เนาะ ค่อยๆใส่ คลุกมันเข้ากัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันอยากมีกลิ่นเหม็นบ่อยากเอามือบายไปไหนเพราะว่า <laughs> มันอยากมีกลิ่นเหม็นๆเนาะ แต่ว่าก็สิใส่มือคือเก่าเลยถุงมือใส่เนาะบาน เดี๋ยวไปเอาถุงมือก่อนพี่น้อง อ้าวถุงมือหมาพัดกัดมัน ว้ายเจ้ากระปิดกัดถุงมืออีเวละบัด ว้ายขาดเบิดบัด หมากัดถุงมือ <laughs> หมาพัดกัดถุงมือขาดบัดนี้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้สิบ่เหม็นบ่เนาะบัด ใส่อีกจักหน่อย อันนี้คือสิกุ๊กสิเอาได้แล้วล่ะ ได้ คลุกเข้ากันแล้วมันพอดีหมาดเนาะเฮาก็สิเก็บใส่ถุงปุ๋ยมันเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ เอาเข้าไว้ในห่ม ประมาณเจ็ดมื้อเฮาก็ใช้ได้ แต่ยายมื้อใส่ยายแก้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ นี่ครับพอดีกำหมาดเด้อ อย่าให้มันเปียกแห้ง กำบ่ให้มีน้ำออกนั่นแหละ บ่ได้ไปเอาพวก วันนี้เราก็ใส่ห่มไม้ไว้ ห่มเฮือนก็ได้แล้วแต่ ว่าแต่มันห่มใหญ่มันถูกแสง เจ็ดมื้อเราก็นำมาใส่พืชผักเราได้ เดี๋ยวมื้อใส่สิถ่ายเบิ่งอีก ง่ายๆ เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์บ่ได้ยากพี่น้อง พอเรามีมูลสัตว์ บ่มีเราก็ไปหาซื้อมาไว้เนาะ ของดีต้องเอาให้หมดเนาะ จะได้ ก็คือเละเป็นอันแล้วแล้วเอาก็มีแต่มัดปาก เขาหุ้มไว้ กระสอบขึ้นส่งติดตะเปื่อยกันโอ้ยกระสอบขาดตัวนี้ สอบไฟแล้วนี่ ขาดเลยเดี๋ยว เอาไปเก็บมัน อยู่ใส่ละหมองมันหอมแบบนี้ มึงบอก มึงบอล มันโคไว้เนาะ ไว้นี่แหละเพราะว่า วันนี้หลังจากเฮาเฮ็ดปุ๋ยแล้ว เฮาก็สิเอามาใส่พืชผักเฮานี่แหละอันนี้คือใส่ไปแล้วเนาะนี่ ใส่ไปแล้วมันก็งามเนาะ มันก็เขียวเข้มเนาะ เดี๋ยว มือใหม่มันเป็นยายแก้วสิพาใส่มะเขือเทศใส่พวกผักหอมปลูกใหม่เนาะหอมแบงปลูกใหม่ เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย